สวัสดีครับ ผมปรัชญาจาก เพย์พอยท์เซอร์วิส นะครับ ร้านสารพัดบริการครบวงจรครับ สวัสดีครับ เรามาดูการวัดกล่องกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในระบบขนส่งเอกชน กับไปรษณีย์นะครับ ถ้าไปรษณีย์นะครับ ระบบจะคิดแค่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเรื่องขนาด พื้นที่ห่างไกลและระยะทางนะครับ อีกขนส่งหนึ่งนะครับ คือ ดี เอช แอล ดี เอช แอล ของเรานี่นะครับ เป็นเรทพิเศษ คือไม่มีเรื่องขนาด พื้นที่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ระยะทาง แปลว่าเวลาส่งไปแล้วดูแค่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับ เรามาดูถึงการวัดกล่องนิดนึงนะครับ สมมติว่ากล่องอันนี้เป็นกล่อง เบอร์ศูนย์อ่าไม่สมมติแล้วกันเบอร์ศูนย์ถ้ามาจากร้านเรานะครับ จะมีเรื่องของขนาดให้หมดเลย กว้างคูณยาวคูณสูงให้หมดเลยนะครับ แต่ ถ้าไม่มี ระบบก็ให้กรอกกว้างคูณยาวคูณสูงเหมือนกันนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ การวัดกล่องนะครับ สมมติว่าเป็นกล่องเบอร์นี้นะครับ ไม่ได้บอกขนาดมาให้เรา ให้เราเอาไม้บรรทัดหรือตลับเมตรนะครับ ที่เตรียมเอาไว้มาวัดได้เลย อันนี้นะครับ กว้างนะครับ กว้าง อย่างนี้นะครับ หน่วยเป็นเซนนะครับ หน่วยเป็นเซนเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับสิบนะครับ ยาวนะครับ ยาวสิบเจ็ดครับ ยาวสิบเจ็ดนะครับ อย่างนี้นะครับ สูงคือด้านนี้นะครับ อ่า กว้าง ยาวครับ สูงครับ เวลาใส่ที่ระบบสลับกันได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ตัวอย่างถ้าเป็นซอง เป็นซองแบนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเป็นซองนะครับ ซองแบนๆอย่างนี้นะครับ ให้ใส่ที่ระบบว่าหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ไม่ต้องวัดขนาดก็ได้นะครับ เพราะเป็นซอง นะครับ ตกลงนะครับ ถ้าระบบของขนส่งเอกชนนะครับ ให้ดูเรื่องขนาดพื้นที่ห่างไกลระยะทางด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ ชั่งน้ำหนักได้เลย หน่วยเป็นกรัมนะครับ หน่วยเป็นกรัมเหมือนกันครับ ชั่งน้ำหนักได้เลยนะครับ ไม่ต้องดูเรื่องขนาดใดทั้งสิ้นนะครับ ระบบของเราณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบ ดี เอช แอล นะครับ ของเรา เป็นข้อตกลงพิเศษของระบบ ในระบบ ดี เอช แอล ของเรานะครับ ไม่ต้องระบุเรื่องขนาดนะครับ ชั่งน้ำหนักได้เลยนะครับ แต่รวมกันแล้วนะครับ ไม่เกินสองร้อยเซนนะครับ รวมกันแล้วไม่เกินสองร้อยเซนนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ ฝากไว้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ผมจะทำคลิปมาตอบเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ